สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมก็จะมากินตำหนวดหมึกยักษ์จ้ะทุกคนตำหมึกหนวดแบบใหญ่ๆเลยจ้ะ มีเม็ดกระถินโรยด้วย ผักแก้มวันนี้เรียมมี อันฟันฟ้านี่ อันฟันฟ้าแล้วก็อันนี้อะไรวะ
ไม่รู้
baby cos สลัด cos แซ่บๆนำกันจ้ะ <laughs> วันนี้มีผู้ชายมาด้วยทุกคนมากินกัน
ถูกบังคับ
ถูกบังคับถ่าย หนวดใหญ่ๆเลยจ้ะ แล้วมือเบียร์กับเลียมมันดูดิ
หนังมันเหนียว
มันมีเอ็นน่ะ
กินอันน้อยๆกินอันน้อย
กินไม่ไหวอ่ะ อันนี้เป็นอะไรวะ ไม่เอาออกเลยทุกคน
ๆวางไว้นี่ก็ได้
แข็งมาก
ถ่ายคลิปเดียวพอนะ
ร้อนอบอ้าว บังคับมาทุกคน ไม่เห็นจะกรอบเลยเนาะ
หนังมันเหนียว
อืม กินอันแบบนี้ดีกว่า
หมึกสดอร่อยกว่า
แบบนี้กินง่าย มันไม่กินอันนี้เหรอ
เหม็น
มันถั่วงอก ไม่ก็ถึง เนี่ย มันจะมีอะไรอยู่ข้างใน เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ็นมันเหรอ
เขาไม่ค่อยกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง
มันกินรสจัดไง กิน แกะ ผู้ชายไม่ค่อยพูดค่ะ กินเผ็ดก็ไม่ค่อยเก่ง เหมือนไส้เดือนเลยอะ มันไม่เหมือน มันเหมือนไส้เดือนเลยอะ
ไม่ค่อยชอบ
กุ้งสดกินได้ไหม
ได้
แมงวัน ออกมาข้างนอกทุกคนแมงวันเยอะมากเลย เผ็ดอะ
จะไม่ซื้อกินอีกแล้ว
เออเนาะ แล้วเห็นเหมือนน่ากินกันทุกคน เป็นไงรสชาติ พอกินได้แต่ไม่ถือกับว่าอร่อย
กินหมึกสดดีกว่านะ
แต่ว่าลำตำอร่อยนะทุกคน มันก็เลยแซ่บ อยากกินแบบนี้มากเลยแต่ว่ามันทำไม มันเหนียววะ
ไม่เหนียวน้อย ร้อนว่ะ
ถ่ายเวลาเที่ยง
ถ้าถ่ายแล้วยอดวิวไม่มีอย่ามาบ่นกันนะ
ไม่เกี่ยวแบบถ่ายสองคนก็มีเพื่อนคุยนะทุกคนเนาะ
อิ่มแล้วกินข้าวมาเยอะเลย
ทุกคนอาจจะถามบอกว่า พ่อโอชิไปไหนอะไรเงี้ย เขาไม่ค่อยเข้ากล้องหรอกทุกคนเขากินไม่ค่อยเก่ง แต่เริ่มลากมาถ่าย น้ำให้เลยมั้ง พอแล้วจ้ะทุกคนไม่ไหวเพราะว่าร้อนมาถ่ายกลางแดดเลยเนี่ยแบบ ป่ายาง อิ่มแล้วจ้าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย